มาอยู่กันอีกแล้วครับกับวีโก้นะครับ วันนี้ลูกค้าได้เข้ามาทำการ เปลี่ยนล้อนะครับ ล้อจะเป็นล้อมือสองนะครับ ล้อมือสองยางใหม่ล้อเป็นล้อT37นะครับ สีก็ สวยๆเลย แล้วก็ยางใหม่ครับ ปี25 265 40บอกเลย อันนี้ก็ใช้งานสบายๆครับ ทรงข้างหน้าก็อยู่ประมาณ6 สอด โอ้โห บอกเลยว่าถ้าจัดทรงเนี่ยบอกเลยว่ารอเลยไหนต้าดูข้างหลังดิต้า ข้างหลังก็นี่ครับ หล่อๆเลย ลดลงน้ล้อจุ๊บแล้วแถมให้หมดครับ พ่นทรงพ่นสีเนียนๆ แล้วลูกค้าอยากได้โดดหลังเพิ่มใส่กล่อง3 นิ้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สนใจล้อยางตัวไหนทักเข้ามาสอบถามได้ครับ มีหลายราคาครับ ถูกแพงเรามีให้หมดครับ ก็สนใจแบบไหนยังไง ทักข้อความ inbox ได้เลยครับหรือโทร 0817899375 นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ